สวัสดีค่ะ จากร้าน New Accessory นะคะ วันนี้มีกล่อง Android ที วี ขายดีของร้านมาแนะนำนะคะ ตัวแรกเป็น เอช เก้าหก Max ค่ะ และ เอช เค วัน R Box นะคะ เรามาดูตัวแรกนะคะเป็น เอช เก้าหก Max ค่ะ สเปคนะคะจะเป็น Android สิบสาม รองรับ Wi-Fi สองคลื่นคือ สองจุดสี่ และ ห้าจี ค่ะ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต สามารถต่อกับช่อง เอ วี ได้ค่ะ สามารถเพิ่มเมมได้ค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีรีโมทสาย เอช ดี เอ็ม ไอ และอะแดปเตอร์ให้ค่ะ ซื้อไปแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยค่ะ อีกตัวนะคะก็จะเป็น เอช เค วัน R Box นะคะ ตัวนี้จะอัปเกรดจากตัวก่อนนะคะ ก็จะเป็น Android สิบสี่ ใหม่ล่าสุดสามารถรองรับแอปพลิเคชันได้มากกว่า สามารถรับรองกล้องวงจรปิดได้มากกว่า ราคานะคะตัว เอช เก้าหก Max นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และตัว เอช เค วัน R Box นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจติดต่อร้าน New Accessory ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หรือแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ